นี่ใส่
ใส่กุ้งโอ้กุ้งนี่ตัวใหญ่ ว้าว โอ้ยมื้อนี้อยากกินตำบักหุ่ง แต่ว่าไปซื้อเขามันแพง เลยสิมาเฮ็ดตำกินเองตำให้กินได้เด้อ นี่มีทุกอย่างเลยนี่มีสิบบาท มีอิหยังผักคั้นจองมีบักนาวเขือเทศ มะเขือมาให้หน่อยหนึงมีพริกพร้อมแต่ว่าเขาบ่ให้กระเทียมมาว่ะ นี่ อันนี้ นี่กับปูดอง นี่กับปูนา ปูนาหน่อย นี่
เหม็นไหม
บ่บ่บ่เหม็นบ่เหม็น ได้อยู่ แล้วก็ นี่ ขนมจีน สิบห้าบาท แพ็คบักใหญ่เลย แล้วก็ เม็ด ผักเกษตรว่ะ ผักกระถินนี่ล่ะ นี่เขาขาย สิบบาท แกะเรียบร้อยไว้แต่ห้อยกิน อืม แล้วก็ได้ข้าวเหนียวมาสองห่อ ไว้มากินกับตำบักหุ่ง ก็นี่ หมก
อันนี้หมก
หมกอะไรคะ
มันมีหมกหน่อไม้กับหัวปี
ค่ะเดี๋ยวเราค่อยมาแกะเนาะว่ามันเป็นหมกอะไร อืม โอเคสองหมก โอเคเดี๋ยวไปเตรียมเครื่องส้มตำก่อน อ่า
ความยิ่งดา
บัดนี้เราก็สิ ได้เวลามาตำแล้วเอาเครื่องปรุงใส่ถาดเรียบร้อย นี่เตรียมเครื่องปรุงมื้อนี้มี กุ้งสด นี่นี่มีกระปูนา อ่าเตรียมเครื่องเสร็จเรียบร้อย ตำพริกเรียบร้อยโอ้มันคือบ่เป็นตาแซ่บแท้เนาะ นี่ใส่บักถั่วฝักยาว ย่อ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 อ้าวมันเสียงหยังหรอ เสียงแมวติ บรรยากาศก็ดีดีเด้อยู่ใต้ต้นบักม่วง บ่แม่นดอกบักม่วงหล่นใส่โคกหรอบุ น้ำปลาจะเหยาะ อันนี้มันคือผงวิเศษ ที่เขาไว้ทาหน้าแม่นบ่ โอ้บ่แม่นอันนี้อิหยัง
น้ำตาล น้ำตาลมะพร้าว
อืม น้ำตาลปึก หรือว่าคนละอย่าง
อันนี้เป็น ไม่
น้ำตาลอ้อยเอออันนี้มันจะหอมก่อนเนาะเวลาใส่ส้มตำ แล้วแต่สูตรแล้วแต่สูตรไผสูตรมัน
สะอาดเป็นของมิตรผล
อืม โอเค นี่ใส่มะเขือลงไปนิดหน่อย เมียนน้ำเข้าตากูบัดนี้โอ้ มะเขือเทศยังมาน้ำฟงไป <laughs> อันนี้ก็คือบักกอก บักกอกใส่ตำบักหุ่งได้บ่บักกอกใส่หัวคน โอ้ยเสียงโคก
มะนาวปวดหลัง ก้มนาน
เอา
พังเวทีไปแล้วลูก
เอายังไงตัวตรงๆไม่เถียวนี่ อืม
นี่ไข่ปู
เอาตัวที่อร่อยที่สุด ตัวที่แซ่บๆเออมีใครบ่บุหน้านี่
อันนี้
คือบ่เนาะ อยู่กับปูโอ้
โอ้ ไข่เต็มอยู่นะ
ไข่เต็มอยู่เด้ว่าไป อืม อืมไข่ตัวนี้
ดูดไหม
โอ้ยบ่แล้ว ไปดูดน้ำกินพุ่นแล้ว
โอ้ดูไข่
อืม อืม อืม
พอยัง
พอแล้วค่ะ
ดึงทิชชู่ให้หน่อย
เอาไม่ผู้ใดนี่มาจอบอยู่นี่โอ้ยเนาะอยากกินตำบักหุ่งบ่
หรืออะไร สุกดูแย่เลยแบบนี้
อืมหงายท้องเลยเหรอ
อืม อืมเห็นอยู่ อืม
อืม
แล้วก็ใส่เส้นส้มตำเลย พอไหม
พอแล้วค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเราก็ต้องกินกับขนมเส้น
นี่ใส่
ใส่กุ้งโอ้กุ้งนี่ตัวใหญ่ ว้าว
ขนมจีนมัน
ใส่แล้วใช่ไหม
คนสักหน่อย
อืม อืม
น้ำลายแตก
อืม อืม บ้า เดือดแสบเถอะวะ นี่เสร็จแล้ว กุ้ง นี่ตัวใหญ่นี่ปูนะ มาบัดนี้ อันนี้เราก็จะกินเอา อันนี้ โรยโอ้ มันคือมีดอกบักม่วง มีดอกบักม่วงอีหลีเลยนี่ โรยฟืบ อืม อ่า นมเส้นมาดิ แกะขนมเส้นแต่ว่าเป็นแบบนี้ อยากกินบ่เนาะ อืม ใส่ ใส่จักจับหนึ่งเนาะจับน้อยๆอืม
อืม อิ่มเหรอ
ใส่จับหนึ่งก่อนเดี๋ยวกินบ่เบิดเพราะว่ากุ้งมันหลาย
ใส่ปิดไว้
อืม ไว้ก่อนอืม บัดนี้เราสิกินมือหรือสิกินช้อนบัดนี้เอา โอ้
ยังไม่ได้ชิมเลยนะ
ดี มาชิมกัน อืมอืมคือแซ่บแท้
อร่อยไหม
อืมเฮ็ดจั่งใดนะบัดนี้ อืม น้ำเส้นกับสีแกงที่รส ว่าสิกินซ้อนนั่นแหละแต่ว่ามัน มันบ่สะใจส่ำกินมือดอก อืม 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 แบบ
อร่อยไหม
แซ่บอยู่ อืม กินไหม อร่อยนะ
ชิมก่อน
อืม อร่อยอร่อย
อร่อยอ่ะ
อืม คนกินกับคนตำคนละคนเด้อ
อร่อยอ่ะ
อืม อืม อืมหอมมันปูด้วย ปูมันดองอร่อย
ปูสดปูไข่
อืม
เค็มไหมปู
อืมปูไม่เค็ม อืม
อร่อยเนาะ
อร่อย
เผ็ดด้วย
แซ่บ
นี่ผู้ชม
อืม
ทองดำ
กุ้งมันก็เด้งๆ
อืม
เพราะว่ากุ้งมันสดอยู่ไง
เดี๋ยว เดี๋ยววันหลังไปซื้อหอยอีกตลาดหนึ่ง
อืม อืม มันแตก ขอบคุณค่ะ อืม
อืม
อืม ปูมันไข่ หน้าข้าวเหนียวมาจิ้ม